โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในรายการอ้นพีเคนะฮะกับเกม Into the Dead นะครับ กับเนื้อเรื่อง FrostBitten นะครับผมอ่าใช้เครื่องยิงลูกระเบิดที่ทรงพลังท่ามกลางพายุหิมะอันโหดร้ายในเนื้อเรื่องเสริมเย็นเยือกนะฮะ ก็มา Forbidden นะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแหม่ก็เอาง่ายๆอ่ะน้ำแข็งกับความหนาวไปเริ่มเลยดีกว่า ซึ่งแน่นอนผมก็จะเล่นเป็นระดับโกลาหลเหมือนเดิมนะฮะอ้าวโทเค็นหมดซื้อสิครับรออะไร ไปกดไปเลย ด่านที่หนึ่งนะฮะมีสิบสองด่าน โอเคฮะเรียกปืนเรียบร้อย ฮัลโหล ช่วยด้วย มีใครอยู่นั่นไหม
Hello?
ฮัลโหลฮัลโหลเปล่าเปล่าเปล่าผมถูกล้อม
Hello? Can you hear me?
ผมได้ยินครับผมผมขอความช่วยเหลือด่วน
Hang on.
รอก่อน ครับ
I'll try and get a better signal.
ผมขอหาสัญญาณให้ชัดกว่านี้ก่อน หาสัญญาณในที่นี้ก็น่าจะเป็นแบบหาตำแหน่งของคุณก่อนในประมาณนี้นะครับ นี่ Into the Dead ภูมิใจเสนอ ไปเริ่มกันเลย ซึ่งต้องบอกไว้นะครับว่า part นี้ค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึงนะครับ นั่นก็คือเราได้มาอัดใน <laughs> ในหอของแบบยังไงอะคือผมจะย้ายมาเรียนมหาลัยนะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกท่านรู้กันดีนะครับ ว่าผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วอะว่าแบบเอออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย ซึ่งมันก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนิดนึงนะฮะคือผมย้ายมาอยู่ในหอก็คือเอาง่ายๆผมจะพูดเสียงดังแบบเหมือนแต่ก่อนแบบตะโกนเล่นเกมผีแบบนั้นไม่ได้แล้วนะฮะก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ผมอาจจะไม่เล่นเกมผีแบบนั้นอีกแล้วนะฮะเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบแหละ <laughs> แค่เพื่อนมันขอนะไอ้พวกเกมผีอ่ะคือแบบมีน้องแบบบางท่าน request มาอยากให้ผมเล่นเกมผีนะครับซึ่ง เอาจริงนะ <laughs> อยากเล่นอยู่แต่แบบยังไงอะผมอยู่หอแล้วแบบหอเขาแบบคนมันเยอะก็ต้องเกรงใจด้วยนะฮะแล้วแน่นอนครับเวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับแหมซึ่งเอาจริงนะผมแบบปกติผมอยู่เมืองเลยนะฮะแล้วแบบเราก็อัดเกมอยู่ที่บ้านใช่ไหมก็เนี่ยมาอัดเกมอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ภูเก็ตนะฮะคือมาผมมาเรียนมหาลัยอยู่นี่อะนะ แหมก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตผมนะครับแต่ว่าก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปเหมือนเดิมอะนะ แหมซึ่งผมไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องตอนนี้อ่า cutscene เตรียมตัวอ่านเรื่อง
Hello?
ฮัลโหล โอ้ในที่สุดผมก็ติดต่อคนอื่นได้สักทีคือตอนเนี้ยผมขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วมันอีกนิดเดียวจะถึงฐานออสบอร์นแล้วพวกมันยึดที่นี่ไว้พวกซอมบี้ผมก็เลยเจอศึกรอบด้าน เลยและติดอยู่
I'm sorry.
ผมขอโทษนะแต่ผม
I can't stop.
หยุดไม่ได้
If I run into anyone, I'll send them back to help, I swear.
ถ้าเจอใคร ผมจะรีบส่งไปช่วยแล้วส่งสัญญาณมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือผมมีอุปกรณ์บนนี้ด้วยนะเออเรามีเออกระสุนพาหนะแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็มีนะ ช่วยผมออกไปทีแล้วแล้วถ้าคุณอยากไปไหนผมจะพาคุณไปทันทีเลยอย่าหลอกผมดีกว่านะผมสัญญาเลย
All right,
ก็ได้ก็ได้ผมกำลังไปรอแป๊บนึงนะ
all right. I'm on my way.
ก็มีคนขอความช่วยเหลือมานะฮะ แม่ ไป ต่อกับด่านที่สองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงแมวนิดนึงนะครับ คือ <laughs> เป็นแมวของพี่ผมเองนะครับ แล้วเขาแบบเอามาฝากไว้กับผมนะฮะ ซึ่งถามว่าผมเป็นคนชอบแมวไหมก็ไม่ได้ชอบแล้วก็ไม่ได้เกลียดนะฮะ แต่ประเด็นคือ รู้ไหมตัวเธอเธอมาทำให้คลิปของผมนี่มีเสียงแมวรดรอดเข้ามา <laughs> ปกติถ้าผมอยู่บ้านนี่คือผมนั่งอัดข้างนอกมันก็จะมีเสียงแบบพวกแบบสิงสารสัตว์ใช่ไหมฮะ แม่ ก็คือสิงสารสัตว์แบบไมค์มันก็ยังพอตัดได้นะครับ แต่อันนี้คือเสียงแมว <laughs> มันตัดไม่ได้ <laughs> คือแมวมันไม่รู้มันจะแบบเมี้ยวแบบบางช่วงนะฮะ แล้วมันแบบมันไม่สามารถตัดออกได้นะครับ คือแบบไมค์ผมมันแบบ เอ ไอ มันแยกเสียงคนกับเสียงแมวไม่ออก <laughs> มันก็เลยได้ยินเสียงแมวเข้าไปในไมค์บ้างบางช่วงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ แม่ โอเค ห้าร้อยเมตร ชิวๆครับ เอาปืนกล็อกกับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า มาใช้นะฮะ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ว่าผมได้ย้ายนะครับ จากบ้านผมที่แบบยังไงอะ ไม่ใช่ย้ายบ้าน <laughs> คือผมได้ย้ายที่อัดนะครับ ปกติคือผมอัดอยู่บ้านที่เมืองเลยนะฮะ แต่ว่าอย่างที่คนรู้กันดีนะครับ ว่าผมจบมหกแล้ว แล้วเราก็ต้องมาต่อมหาลัยนะครับ ซึ่งพ่อแม่ผมก็ผลักดันให้ <laughs> มาอยู่กับพี่นะครับ แหม ซึ่งแน่นอนผมก็มาอยู่หอคนเดียวแยกออกมานะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่า อื้อหือ เนี่ยเพื่อความส่วนตัวในการอัดคลิปอะนะ แม่ จะอธิบายยังไงดีวะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยพูดในตอนต่อไปนะฮะ ไม่ใช่ตอนต่อไปด่านต่อไปนะครับ เอ้ย ไอ้หนุ่มคุณยังอยู่หรือเปล่า คือผมเพิ่งยิงพลุไฟไปน่ะ เดินหน้ามาทางทิศนี้จนกว่าคุณจะเจอผมโอเคไหม อ๋อ โอเค โอเค ผมเห็นละ ผมชื่อรัสเซลนะ แต่เพื่อนๆเรียกผมว่ารัสตี้ เออ เคยเรียกนะ แล้วคุณชื่ออะไรนะ ผมเจมส์ ดีใจมากเจมส์ ผมดีใจที่ได้เจอคุณนะ ผมกลัวจะต้องติดอยู่ที่นี่แทบตายเว้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ สวยวะ ไอ้พลุนั่นมันทำให้พวกมันลุกขึ้นมา ให้ตายสิมันอยู่รอบผมแล้ว รัสตี้ รัสตี้ คุณยังอยู่หรือเปล่า รัสตี้ คือยิงพลุไปเมื่อกี้มันทำให้ซอมบี้ตื่นนะครับ อืม ก็เรียกซอมบี้ คือแบบล่อซอมบี้เข้ามาหาตัวเองอ่ะ อืม ก็พูดต่อนะครับ ก็คือเอาง่ายๆผมจะอธิบายแบบสั้นๆง่ายๆนะ ก็คือผมจะเข้ามหาลัย แล้วผมก็ต่อมหาลัยที่ภูเก็ตนะฮะ นั่นแหละฮะ แล้วผมก็ <laughs> ยกคอมยกอะไรมาที่ภูเก็ตนะครับ แหม ซึ่งข้อดีเลยก็คือผมมาอยู่หอ ผมแบบเสียงรบกวนอะไรแบบนี้คือมันจะไม่ค่อยมีนะฮะ แหม แต่ว่าข้อเสียเลยคือผมจะไม่สามารถตะโกนเสียงดังอะไรได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่คนรู้ก็ดีว่า เออ เราอยู่หอเราอยู่แบบส่วนรวมอะนะ มันก็ต้องเกรงใจคนแบบข้างๆอะไรกันบ้างนะฮะ แหม <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะครับ แหม โดดเดี่ยวเดียวดายกับเจ้าแมวน้อยที่พี่ฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ขนมันเยอะมากเว้ยทุกคนคือแบบผม ฉันไม่ถูกใจแกเลยจริงๆฉันต้องทำความสะอาดห้องเพราะว่าแก <laughs> แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับไม่มีใครดูมันก็น่าสงสารนะอืมผมก็ไม่อยากให้มันอยู่คนเดียวหรอก แม่ แต่จริงนะตอนนี้แมวแมวตัวนี้มันวิ่งทั่วห้องหมดเลย <laughs> เนี่ยตอนนี้ที่ผมอัดเกมอยู่นี่คือแบบมันวิ่งวนรอบผมไปหมดเลยอ่ะเออแหมคือผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยคือมันเป็นเรื่องจริงนะฮะ แหมซึ่งวันที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็คือ วันที่เจ็ดนะฮะแหมก็อีกนิดเดียวอุ้ยเนี่ยๆมีแต่โม้โดนโดนตบไปหนึ่งดอกนะฮะ ไปไปกันต่อ อ่านเนื้อเรื่องฮะ วัสตี้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้พระเจ้าผมซวยแล้วผมผมว่าประตูนั่นเอาพวกมันไม่อยู่แน่ ดูรอบสิมันต้องมีทางออกอื่นสิผมไม่คิดอย่างนั้นนะผมหาหมดแล้วมันไม่มีเข้าใจไหม เดี๋ยวนะรอแป๊บผมจะลองอะไรสักอย่าง อะไรอ่ะ อุ้ยเสียงเครื่องยิงระเบิดพระเจ้า วัสตี้มันเกิดอะไรขึ้น ป่าเอ้ย เมื่อกี้เสียงยิงเครื่องลูกระเบิดนะฮะ นึกถึง M อะไรนะ เอ็ม สามศูนย์สอง หรือ เอ็ม สองศูนย์สาม นะจำไม่ได้ที่มันติดกับ เอ็ม สิบหก อ่ะที่มันชอบติดกับ เอ็ม สิบหก อ่ะเวลายิงมันยิงทีละนัดเหมือนกันนะฮะมันชอบดังตุ๊บตุ๊บแบบนี้เลยเมื่อกี้คือมึงยิงระเบิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะคือแบบเสียงแบบตุ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้ แหมตุ๊บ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 นะฮะ นึกถึง Rainbow Six ไปนะครับเวลาแบบเล่น Rainbow Six ผมจะชอบเล่นตัวฟุกนะฮะแหม <laughs> ฟิวสิไม่ใช่ฟุกคือผมกับเพื่อนชอบติดปากเรียกมันว่าฟุกฟุกฟุกนะฮะเอาง่ายๆว่าผมเรียกมันว่าฟุกจนแบบเป็นชื่อใหม่ไปแล้วอ่ะอืม เป็นตัวละครที่เกรียนมากเลยนะถ้าแบบมากับซีโร่นะฮะเอาไปว่าใครไม่เคยเล่น Rainbow Six ก็คิดซะว่ามันเป็นเกมเหมือนแบบ ยังไงอะเข้าไปวางระเบิดเอาตัวประกันในประมาณเนี้ยฮะอืมลองไปเขียนเขียนกันดูนะเป็นเกมที่สนุกนะเอาจริง <laughs> สนุกแหละแหมผมเสียเงินซื้อ skin ทองไป <laughs> สองสามตัวเหี้ยแม่งคือแบบของมันต้องมีครับทุกท่าน แหมเดี๋ยวรอผมมีการ์ดจอเดี๋ยวเราค่อยไปอัดกันนะฮะแบบอัด Rainbow Six กันนะแหมตอนนี้ก็อัดเกมมือถือไปก่อนนะครับแหม <laughs> ไม่อยากจะโม้นะครับตอนนี้คือแบบตอนแรกผมใช้ จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ใช่ไหมคือตอนนี้ผมคืนเพื่อนไปแล้วนะฮะไม่อยากจะโม้เลยว่าตอนนี้เราใช้การ์ดจอ จี ที สองหนึ่งศูนย์ อยู่นะครับในการแบบ <laughs> render คลิปนี้นะแหมคือมันเป็นพลัง ซี พี ยู แบบเพียวๆไว้นะคลิปที่ผม render ลงแบบเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่มีการ์ดจอมาช่วยแบบรอนานมากเลยนะฮะคือมันต้องใช้เวลาประมาณแบบยังไงสามสิบสี่สิบนาทีอะเอาจริงนะแม่งโคตรนานเลย <laughs> เรา render โฟร์ เค ด้วยฮะมันเลยแบบมันเลยช้านะฮะแหมเอาจริงช้าจริง อ่า save ปืนด้วย เจมส์ผมอยู่ข้างนอกแล้ว แต่ตรงกันข้ามผมมีพวกมันอยู่เป็นฝูงเลยนั่นเสียงอะไรน่ะ เออ ก็เป็นผมเอาใช้ปืนระเบิดระเบิดกำแพงน่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็พังไปครึ่งหลังเลย ตอนนี้หือผมหูผมอื้อไปหมดแล้ว โอ้ปะโถเอ้ย ผมออกมาได้แล้วแต่ดันลืมเจ้าปืนนั่นเอาไว้อะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ฐานทัพนั่น มันอยู่ด้านบนของเขาลูกนี้ เอาไว้เจอกันที่นั่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรัสตี้ ไม่ฟังกูเลย มาฮะด่านที่ห้า แต่ก่อนจะไปด่านที่ห้าผมขออนุญาตทำการสุ่ม perk นิดนึงนะฮะ คือแบบเล่นมาจนจะจบเกมแล้ว ไม่ค่อยใช้ perk เลย นี่ Desert Eagle กระสุนไม่จำกัด อ๋อ อะไรวะพอกระสุนไม่จำกัดพวกมึงก็มากันน้อยเหลือเกิน <laughs> ก็จากเมื่อกี้นะครับ ที่แบบใครฟังวัสตี้มันพูดไม่ทันนะ ก็คือเจมกับวัสตี้นะครับ พูดกันประมาณแบบว่า เออ เจมมันถามว่า เอ้ยวัสตี้เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะวัสตี้ก็ไปได้บอกว่า อ๋อ ฉันใช้ปืนที่แบบที่มันมีเสียงตุ๊บเมื่อกี้ที่มันเป็นปืนยิงลูกระเบิดนะฮะ ระเบิดกำแพงออกมา แต่วัสตี้มันก็บอกอยู่ว่า เออ ฉันคิดว่ามันจะระเบิดแค่กำแพงที่ไหนได้ มันระเบิดบ้านไปทั้งหลังเลยนะฮะ <laughs> สุดท้ายก็รอดออกมาได้นะครับ แล้ววัสตี้ก็บอกว่า เออ ฉันกำลังไปที่ฐานทัพแล้วนะ ไว้เจอกันบนนั้น แล้วเจมก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะคุยไว้สักอย่างก็วัสตี้ก็ตัดสายไปแล้วนะฮะ แม่ วัสตี้ ก็เอาเป็นว่าวัสตี้ก็เป็นคนที่จะมีเนื้อเรื่องสำคัญใน ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักสิ เป็นเนื้อเรื่องเสริมในตอนต่อไปอีกนะฮะ แม่เอาไว้จับตาจับตูดดูเนื้อเรื่องเสริมในสัปดาห์ถัดไปเลยนะฮะ แม่แต่เอาจริงๆนะ มันก็คงจะไม่กี่วันแหละที่พวกคุณได้ดูกันนะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่คือมันหลายวันอยู่นะฮะ เพราะว่าผมอัพคลิปดองไง อืม แม่ มา หกร้อย เมตรนะครับ เราก็ชิวๆกันไปนะฮะสำหรับ Into the Dead ใน part นี้นะฮะ ซึ่งผมต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อเรื่องเสริมที่มันเป็น Good Ending กับแบบเนื้อเรื่องจบจริงๆของ Into the Dead นะฮะ ผมคงจะไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่าไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นครับทุกท่านต้องพูดอย่างนี้ คือผมดูจาก side quest ที่มันจะให้เราเคลียร์แล้วคือแบบ โอ้ไม่ไหวจริงๆครับทุกท่าน คือมันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากๆเลยนะฮะ แม่ก็เอาเป็นว่าต้องขอโทษทุกคนด้วย อ่าแมวแมวแมว แมวมึงบืบ <laughs> มือบอลไปไหนเนี่ยเฮ้ย มันไปปีนตู้ผมทุกคนตอนเนี้ย โอ้ยตายตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีการจัดการแบบเคลียร์แมวนิดนึงนะฮะ อ่าใส่ save ปืน เป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะ <coughs> รอก่อน อากาศนะ บนนี้มันน้อยมาก มันทำให้นายเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ นายควรที่จะรีบหน่อยนะ เพราะว่าเมฆพายุมันกำลังมาแล้ว ดูท่าจะไม่ดีด้วย โอเค โอเค ผมจะผ่านไปทางด้านหน้า อาจจะมีคนอื่นที่ยังติดอยู่ที่นั่น โอเคนะครับ ก็ดีลกันเรียบร้อย มา เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเล่น part นี้ไม่ใช่ part นี้สิ mission นี้จบแล้วผมขออนุญาตทำการตัดคลิปก่อนนะครับ อ่า เพื่อไม่ให้คลิปยาวจนเกินไปนะฮะ เอาง่ายๆ Into the Dead ผมจะพยายามไม่ให้มันเกิน ยี่สิบ นาทีนะฮะ นี่ว่ามาถึงด่านที่หกแล้ว ก็ mission ละหกอืม ไม่ใช่สิ chap chapter หนึ่งตอนหนึ่งให้หก หก mission โอเค ตามนี้นะฮะ อืม ปืนรัวมา บาเลต้า เอ็ม เก้า รัวเหรอ ไม่ <laughs> มั่นใจฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยิงได้แบบรัวก็กาดไปสิฮะ รออะไร อืม เสียงปืน ลั่นทุ่งจริง ตับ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  ไปฮะ วิ่งกันอีกยาวๆ ก็บทสนทนาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเจมส์กับรัสตี้เขาก็คุยกันประมาณแบบว่ารัสแบบเจมส์รู้สึกอาการจะมีอาการหอบนะฮะ เนื่องจากขาดออกซิเจนอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่ายิ่งแบบด้านบนยิ่งอากาศสูงเท่าไหร่ออกซิเจนก็จะยิ่งน้อยนะฮะ ตามหลักปกติแล้วอะนะ แล้วแบบรัสตี้ก็ไปเตือนด้วยความเป็นห่วงนะครับ ว่าเออพายุกำลังจะมาแล้วนายควรที่จะรีบได้แล้วนะไอ้ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเจมส์ก็บอกเออเดี๋ยวฉันกำลังจะผ่านทางไปตรงนั้น อาจจะมีคนหลงเหลืออยู่อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็สังเกตได้จาก map ข้างๆเลยนะครับ ก็เป็นพวกเต็นท์เป็นพวกบ้านอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ก็ไม่มีคนอยู่แล้วอะเอาจริง <laughs> บนโลกนี้เหมือนเหมือนมีว่าคุณรอดกันอยู่สองคนนะเอาจริง <laughs> แม่เป็นอะไรที่โชคร้ายจริงๆเลยนะฮะ อันนี้ผมก็นั่งกดตั้ง bitrate ไปเรื่อยๆนะฮะ แม่ มาร้อยเมตรสุดท้ายนะครับทุกท่าน อืมซองแฝดไป ซองแฝดแทบไม่ได้ใช้อ่ะ แม่ของดีนะ แต่แบบไม่ค่อยได้ใช้เลยจริงๆนะฮะ อืม ยิง แม่ มัน save กันอย่างนี้เหรอ ถ้าคุณเจอเครื่องยิงลูกระเบิดของผมแล้วก็ช่วยมาเอามันกลับมาให้ผมทีนะ แคมปี้ของผมน่าอยู่แถวนั้น อ๋อ ได้เลย ว่าแต่ เออ นี่มันที่ไหนกันนะเนี่ย ออสบอน อ๋อ พวกเขาไปที่นั่นหลังจากโลกล่มสลายนะ พวกเขามีกันเป็นร้อยๆคนเลย ทั้งครอบครัว แล้วก็มีทั้งเกษตรกร ชาวเมือง พวกเขาคิดว่าหิมะน่าจะทำให้พวกมันช้าลง ช่วยแช่แข็งคนตายไว้ แต่พวกเขาก็ไม่รอด อ้าว จบละ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะฮะ